จังหวะหาวนี่มาเลยครับ
สุดฝืนเจือน้ำปืนกำลงนองแก้วมีผัวแล้วยังว่าบ่มี หาว่าบ่เคยบ่เคยมีเลยหัวในจานนี้ แม่ยิงสลิดกับบอดีหัวก็มียังมาอีจุ ตัวก็รู้ยังว่าบ่เคย
พรุ่งนี้พาเจ้าบ่าวไปหน้าขันหมากเลย
เ
เดี๋ยวผมทำคลิปให้
บอกเคย บอกเคยบอกเคยบอกเคยบอกลอยบอกอะไรก็ยังว่าบอกเคยชบชบบอกเคย สมัย เมื่อขึ้นไปเป็นดีไข้หัว ก็ใจ คนใดเป็นผัว ต้องมองมัวเพราะเธอขี้จุ แม่สามทุ่มมาได้เลือกเลย บอกเคยบอกเคยบอกเคยตึงจอบก็ยังว่าบอกเคย บอกเคยบอกเคยบอกเคยต้องน้อยจบปลายก็ยังว่าบอกเคย บอกเคยบอกเคยบอกเคย เพลงนี้เจ้าบ่าวขอมานะครับผม
ออกจากตรงนี้ขึ้นไปถนนเลย ดูเลยนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวม้วนหน้าขึ้นไป
ตรงนี้นะ
ตรงนี้เลยกูม้วนหน้าขึ้นไปเลยบนถนนอ่ะ
ม้วนหน้าขึ้นไปนะ
สาวเลย
ไม่แต่ถนนตรงนี้นะบอกก่อนนะไม่ใช่ตรงนู้นนะ
ได้หัน ทางช่วยงานราวสุขสัมพันธ์แห่งไปหลงบางสแก
ภูเดวันนี้เรียกว่าภูเดภูเด
เฮ้
ไอ้เหี้ยถึงกี่โมงเนี่ย
ฮะ
เราจะ
เช็คเช็คลูกคอเช็คลูกคอ ได้ได้อยู่ได้อยู่
อีกสักรอบอีกสักรอบอีกสักรอบ
แด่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 
ยามยามอีกสักรอบอีกสักรอบเฮ้ย แอลไปลงหวานว่าสแกน
จะไปลงหวานวังสะแกง
ก็ลงแดง
ตัวลงแด งเป็นเจ้าอาวาส
สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลา
สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาบาทนิมนต์หัววัด
ระบง ลงทำบุญประจำปี
ประจำปี
ลำวงนาง
ลำวงนำนาโคตาน
สนุกงดงานเต็ม
สนุกวันงานเต็มที่ ยำยำตีนไอ้บีเกือบจะมีตี
เกือบจะมีตี
ละคุยบูแด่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 
ละ ใส่มือสีแต่เราออกสนาสมองหวยประจอยเราดู
แต่เรา
บ้านพึงปาลีวังพา
บ้านบึงปาลีวังพา
มาเดินประสาท
บ้านวังปาปู สนุกม่วนงานน่าดู
สนุกงอนงานน่าดูปูจานาโจปนาสมา
ปูจานาโจปนาสมาโคตา
เฮ้เฮ้เอาไปลง
แอวไปลงบ้านวังสะแกง
ตัวลงแดงเป็นเจ้าอาวาเป็นคันลำหยา
ตัวลงแดงเป็นเจ้าอาวาส
ตามบุก
สร้างงานมาสุขสำราญบ้านไปหลวงวังสะแกง
สำราญแอลไปลงว่า เออยาวไปเลยยาวไปดิ
โอ้ย
มาเหนือต้องเหนือเนอะ
อีกอ่ะ มาแล้วคนเหนือต้องฟังเพลงเหนือ
แม่ มาเหนือต้องฟังเหนือ
คนเมืองต้องฟังเพลงเมือง
จะอ้วก
พูดอะไร
ใคร
ใครอ้วก
อ๋อตัวละ ตัวกอไปละ เอซีบะสาติโมโหลาบิซี
เอาเอาใจพี่น้องอินเดีย
เอาใจแม่บ้านนะบางที
อ่า
เปลี่ยนแล้ว นี่ก็
เป็นอันนั้นปั๊มเดียว
ตัวเราใจอ่อน
ตัว ใจ ไปดูนี่แหละว่าสาวนั้นยังโตยมา
กับแค่
แค่จะพาให้แกนอนอิง ตกแรงแม่เขาบกบ่ตันถึงบ้าน
แรงแม่เขา
ตัวพ่อกำนันของบางแก้วนั้นมานี่ก่อนคิง
มาแก้วนั้นมานี่ก่อน มีคนรู้หันว่าแก้วนั้นเต็กเป็นแม่หญิงสอบสวน
สอบสวนเอาความจริงพอล้อแม่หญิงเปิดมานั่งให้
บอก
บอกกำนันว่าแก้วนั้นบอกเคยคิด
แก้วนั้นบ่เคยคิดรู้
ถึงบอกเพิ่ม
บอกเพิ่งบอกรู้
แต่เป็นคำพูดนั้นเชื่อถือได้
กับโมนั้นเจอถือ
สาวบ้านเมื่อวานเรื่องนี้บ่ทันคือยากจะได้เอาเขาบอกก็ไว้
บ่ตันยืนยากจะได้เอากระบอกก็ไว้
วางแก้วลงไปแก้วเลยลืมคิง
ไปแก้วเลยนอน
เฮ้ยเฮ้ยอธิษฐาน
ขอให้แสงนั้นลอยมาเธอก็เหมาะสมกับคนที่ควรคู่ควร
ได้แต่บอกตัวเองกับความจริงที่ต้อง
เธอเป็นแค่คนเดินดินกิน
ข้าวแกง
อยากไปหา
แหวนเพชรให้ใครมีเพียงความจริงใจเท่านั้นที่มอบให้ไป
เกิดใหม่กี่ครั้งก็คงไม่ดีเหมือนเขาจะมีบ้างไหมและใครสักคนที่เธอรู้สึกเหมือนเราแล้วจะเป็นไปได้ไหม
จะหากไม่มีดวงจันทร์เพราะฉันคิดถึงเธอในทุกๆครั้งที่เห็นกัน มันอยากจะลืมแต่มันก็จำ
ไม่ได้
ร้องไห้สักกี่ครั้งนั้นมันก็ยังไม่ได้
ในความ
เป็นเท่าไหร่
ถึงแม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอม ไม่นานนานมันจะไม่เปลี่ยนไปนั่งมองดวงจันทร์ไม่เชียงราย ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวันให้สายลมช่วยพัดเธอมาไป พัดเอาความคิดถึงฉันลอยไปพับเพลงอยากให้โลกนี้
ที่รักเธอ
ชอบข้าวข้าวแบบทูน่า กูตามเลือดมาเป็น
แน่นอนครับเพื่อน
ว่า
แต่ว่าครับ
แต่ว่า มันบอกว่า
แล้วแล้ววันนี้แล้วไปก็แล้วไปเนาะโอ้แฮมนี่พูดเลย ไม่ต้องกินเหล้าเลยนี่กินเลือดนะ
ไม่เข้าใจ แต่ค่อยเข้าใจ
เออมามาเซลมันนะครับ จริง เฮ้ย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  อาสมุสกินเอกา อับ อับสบรุส เฮียจะออกเนี่ย ภาษาผมใช่ไหม
วายมันนั่งคุยป่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาฟังหน้านะเจ้า
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะจ้างมันอย่างไอ้เตอร์จะร้องไห้ได้ โอ้ เดี๋ยวก็กลับผมครบไปครับผม โอ้มันใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขอตั้งหน้านะเจ้าแต่ตอนนี้เจ้าบ่าวจะต้องผ่านประตูก่อนนะเจ้า
นี่มันได้มันได้เปิ่นมามันได้เรือว่าประหลาดมันได้เรือ มันแต้มาก่อน
ขอเรียนเชิญหลวง
นี่
ครับขอ
ของลูกสาว เอแล้วก็ แล้วก็วันนี้ผมจะสามารถจะจะให้ได้เนาะ มันจะต้องมีประตู กั้น สองอยู่นะครับ ที่วันนี้ ผมผมพูดเลยว่า ผมว่าเราต้องถามเรา
อันเดียวเจ้าบ่าวนะเจ้าจะต้องพิสูจน์รักก่อนนะเจ้าเนาะเอามีกระดานหา เจ้าบ่าวอยู่ไหนเจ้า เจ้าอันเดียวเขาจะต้องพิสูจน์ก่อนนะเจ้าเนาะผ่านแต่ละด่านด่านรักนะเจ้ากว่าจะไปหาเจ้าสาวนะเจ้าไปง่ายๆไปได้ก้าน ด่านด่านนี้เขาเจ้าบ่าวย่าอย่างนี้เจ้า ด่านนี้เขาเจ้าบ่าวย่าอย่างนี้ เอาเพื่อนเจ้าบ่าวมาหาได้เจ้า เพื่อนเจ้าบ่าวหาได้เจ้าเนาะ
หน้ามีนี่นะครับหน้า หน้ามือเจ้าบ่าวเหรอ
หมดแก้ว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 
เพื่อนเจ้าบ่าวช่วยเจ้าต้องช่วยกันแชร์เนาะ
เสียใจวันนี้ผมถ่ายรูป
เจ้าสาวฮักเจ้าวาวกำลัง
ไป
อ้าวเจ้าขอเสียงโฮต้อนรับเจ้าบ่าวที่เจ้าบ่าวหน่อยเจ้า เอาเลยเจ้าเจ้า
เจ้าง่วงมาเจ้าหารถสนายกันน้อง รถสนาอยู่ไหนนี่ตอนนี้แหละเลยมาเจ้าหารถสนา
แลกขันกันนะเจ้า เจ้า เจ้าเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวตังไหนนะเจ้าลำดับต่อไปเขาจะเข้าสู่พิธีการสู่บายศรีสู่ขวัญ
มาแต่งมีถึง ดอกสะแลงและกุระอ่อนหอมไก่มีถึงดอกมาลีซ้อนและสะบันงามี ถึงดอกเกตดาวบาและลำน้ำหอ มีถึงดอกตอลอและกาลงมีถึงดอกแดงทองและกุลาภาพร
เก็บทรงไม่อยู่คู่เลยว่ะ